คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ มาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆในแนวทางหวยฮานอยเนาะ พิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ มีเสียงไก่ขันด้วยเนาะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ วิ่งรูดตัวเดียว วันนี้ต้อมจะให้เลขสามตัวเดิมนะคะของเมื่อวานนะคะ เราจะตามเลขสามตัวเดิมนะคะเพื่อนๆเมื่อวานหลุดนะคะ เมื่อวานไม่มีเลขสามเลยเนาะวันนี้เราจะตามเลขสามตัวเดิมนะคะ มาดูนะคะเพื่อนๆมี สามศูนย์ศูนย์สาม สามหนึ่งหนึ่งสาม สามสองสองสาม สามสามนะคะ สาม ห้าห้าสาม สามหกหกสาม สามแปดแปดสาม และตัวสุดท้าย สามเก้าเก้าสามนะคะ วิ่งรูดตัวเดียวเม็ดเดียวนะคะเพื่อนๆเลขสามนะคะ ตามเลขเมื่อวานนะคะ เมื่อวานเป็นเลขสี่ออกเยอะนะคะเพื่อนๆต้องขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ อย่าลืมตัวกลับกันด้วยนะคะ ต้อมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย